เอ้า ห่วยไอ้ห่านี่
แล้ว
เหมือนลุงเวอร์อะ ว้าวใช่มีผู้ชายประกบหน้าประกบหลังเลยอะว้าวโอ้
ของพี่น้องไม่เกี่ยว
my god โอ้
เหมือนมึงเหวอ
มีผู้ชายประกบหน้าประกบหลัง
มึงเอาเป็นตัวมาเหรอเพื่อน
หา
เป็นตัวมาเลยเหรอ มึงบอกมึงไปเอาน้องมึงเอาเป็นตัวมาเลยเหรอ
เออ ก็ไปตัวมึงก็มาเป็นอะไรอะเป็นครึ่งซี่ด้วยไง
เชี่ยกูเห็นหมาไอ้หอย
หืม
นี่ไงหมาบิน ลงไหนดีอ่ะอยากลงตรงไหนอ่ะอยากลงตรงหอดูดาวอ่ะพาไปหน่อย หอดูดาวนู่นน่ะ
ดูดาวไหนวะกูไม่เห็นวะ
นู่นน่ะ มึงอ่ะท้ายมือมึงดีโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนกูเอ้ย
<laughs> เหวอ
โอ้โห
เหวออยู่
มึง เขาลงมันหมดแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร เราลงไปเราอาจจะขี่คอเขาก็ได้
อะไร หลักอ๋อหลักจะฆ่าเขาได้เหรอ
คุยได้นะคะ คุณผู้ชายเราไม่กินเธอหรอก
เชี่ยตกใจกูนึกว่ากูกลับหัว
มึงกับผัวอะไรอีก
ไม่กูไอ้นี่ไงกูหันหน้าไปที่ไอ้โรงงานเหรอวะ มึงมันลงอะไรอ่ะ
เอออุ้ยมันดีดมาว่ะอ้าวว้าวว้าว
กูอ่านมันก่อนนะ เพื่อน
เย้
หอยหมา เพื่อนดี
เออกูรู้
มันจะตกใจน้ำที่อะไร
กูตกใจสิมันโดดมา อุ้ยค้างว่ะ
ทำไมมันต้องเก็บกระเป๋าอันนี้ก่อนนะทำไมมันต้องเก็บกับเอ้ยไม่ใช่ทำไมมันต้องเก็บเกาะสะ
เออเก็บเฮียอะไรก็เก็บไปเถอะ
มันก่อน เอ้ยไม่ใช่ มึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนเฮ้ยเฮ้ย
เอาเถอะเพื่อนคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำอย่างกูช่วยมึงได้
เฮ้ย
มึงดูปืนอยู่ก่อนเนี่ย เออ ตายปะ
เรียบร้อยมึง
อ๋อแล้วก็เรียกกูช่วย
เรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวเรียกพอมะเขืออะไรเดี๋ยวเนี่ย
มึงมีลูกซองไอ้นั่นมาอุ้ยอยากเล่น
ซองชาร์จเหรอ
เออซองซองอะไรกูก็ไม่รู้หรอก
อุ้ยค้างว่ะ
ซองไอ้นั่นแหละ มือทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยมือกูตื่นเต้นนะ
กูค้าง เหมือนลุงเหวออยู่อะตอนเนี้ย รู้สึกได้นะ
ตื่นเต้นได้กับคนดังเนาะ
ไหนวะ
ดังจริงไหม